โอ้ คือ จริงๆถ้าถ้าถ้าไม่ได้ไปไหนนี่นะก็ผมว่าชอบกินชา เดี๋ยวนี้ก็ซื้อนะร้อยกว่าบาทนะชาแบบชาญี่ปุ่นดีๆอยู่แถวบ้านน่ะ นั่นคือรายรายจ่ายหลักอีกอันหนึ่งก็คือวันไหนที่ที่บ้านเนี่ยอาหารไม่มีก็ไปกินอาหาร นอกบ้านแต่ว่านอกแถวบ้านนะนะ ก็อาจจะเป็นร้อยร้อยกว่าบาทอะไรอย่างเงี้ยนะรวมกันสองรายการเนี่ยที่เป็นตัวใหญ่ ก็คือร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบสามร้อยบาทอาจตีซะว่าอย่างนั้นนะ อย่างอื่นก็ไม่ได้มีอะไรนะถ้าจะมีก็คือซื้อของเข้าบ้าน ของใช้ของอะไรต่างๆสบู่ยายาสีฟันต่างๆซึ่งพวกนี้ไม่ได้ทำทุกวัน ใช่ไหมแล้วก็ซื้อผลไม้ ก็ไปกิน โดยโดยเฉลี่ยแล้วผมว่าห้าร้อยบาทเนี่ยน่าจะเฉลี่ยเฉลี่ยนะ น่าจะเป็นตัวหลักเป็นยืนพื้น แต่อย่างที่ผมว่าเนี่ยนานๆเราไปต่างประเทศไปนู่นไปนี่ไอ้นี่จะจะเป็นรายการใหญ่แล้วล่ะซึ่งตอนนี้เราทำได้แล้วไงใช่ไหม แต่คนธรรมดาเนี่ยจริงๆรายการใหญ่เนี่ยเป็นตัวสำคัญมาก ที่เราจะเราอย่าอย่าไป commit ถ้า commit เข้าไปแล้วคุณไม่มีเงินเหลือออมเงินเพื่อออมเงินเพื่อไปลงทุนเนี่ย อ่าเนี่ยชีวิตเราก็จะในอนาคตก็จะ ไม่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 มั่นคง จริงๆชีวิตผมนี่นะ ช่วงที่ เก็บออมเงินเนี่ย เราเราตั้งความ มีความตั้งใจตั้งแต่แรก หาแหล่งที่เราทำงานได้เงิน เงินเดือนดีพอใช้หรือดีใช้ได้ แต่ประเด็นสำคัญก็คือว่าทำไปแล้วเนี่ยค่าใช้จ่ายเราน้อยมาก ใช่ไหมเช่นเราไม่ต้องเดินทางเราไม่ต้องกินอาหารเราอะไรไม่ใช่ไหมเราไม่ต้องเสียเงินกับค่าใช้จ่ายค่าใหญ่ๆเช่นค่าบ้านค่าอาหารค่าอะไรต่างๆ เราก็เลือกไปต่างจังหวัดเลยที่เขามีอาหารสามมื้อให้เรามีที่อยู่ให้เราเสร็จ แล้วเราก็ไม่ต้องเดินทางไปไหนตื่นขึ้นมาก็ทำงานอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นเงินสะสมเนี่ยเงินออมเนี่ยมันสูงมาก นะหลายสิบเปอร์เซ็นต์ของของรายได้ใช่ไหมอีกตัวหนึ่งก็คือว่า เราก็ตั้งใจเก็บเงินก่อน โดยที่ว่าเราไม่ยอมซื้อของแพงเลย ไม่ว่าจะผ่อนเผินอะไรก็ไม่เอาเช่น ไม่มีบ้านไม่มีรถ เพราะเราไม่จำเป็นใช่ไหมจริงๆพวกเนี้ย เราสามารถเช่าอยู่ก็ยังได้ถ้าเรา บริษัทไม่ให้ให้บ้านเราอยู่ หรือรถลาอะไรต่างๆเดี๋ยวนี้ก็ความจำเป็นก็ไม่มี จริงๆแล้วพวกเนี้ยมันมันเป็นประโยชน์เราต้องตั้งใจหรือว่าไม่ใช่ว่าพอเราเริ่มซื้อบ้านปุ๊บเนี่ยเงินออมเราจะหมด อะไรเงี้ยซึ่งถ้าพอเงินออมหมดปุ๊บเนี่ย คุณก็สร้าง ความมั่งคั่งในทางการเงินไม่ได้เพราะตะเกียงดวงที่หนึ่งมันไม่เปิดถ้าตะเกียงดวงที่หนึ่งไม่เปิดตะเกียงดวงที่สองดวงที่สามก็เกิดไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็จริงๆก็เรื่องนี้ก็ ต้องคิดตลอดเวลาว่าเราอย่าไปคอมมิตรายการใหญ่ๆที่จะทำให้เรา แตกไปเลยคือไม่สามารถจะมีออมเงินเพื่อที่จะไปลงทุนทำธุรกิจจะทำอะไรก็ทำไม่ได้นะ สำหรับผมเนี่ยมันกลายเป็นว่าไอ้ที่เราในช่วงอายุหนุ่มๆเนี่ยแทนที่ว่าจะออมเงินเพื่อไปลงทุนเนี่ย ลงทุนแบบหุ้นอะไรต่างๆผมกลับไปลงทุนในการศึกษาของตัวเอง นะเพราะว่าเราก็เรียนต่อปริญญาโทปริญญาเอก เพราะว่าตอนนั้นเราก็ไม่มีช่องทางนะพูดตามตรงไม่มีช่องทางจะไปลงทุนอะไรได้ ทำธุรกิจก็ไม่ได้เพราะเงินมันน้อยเกินไปอะไรต่างๆก็เลยตัดสินใจไปลงทุนกับการศึกษาให้ตัวเองจนเรียนจบปริญญาเอกแต่จากต่างประเทศเลย ใช่ไหมการเรียนเนี่ยมันก็เพิ่ม อำนาจในการสร้างเงินต่อเพราะว่าเงินเดือนมันก็จะมากขึ้นตำแหน่งสูงขึ้น เราก็จะได้เงินมากขึ้นตอนหลังไงก็ยอมลงทุนตรงนั้น นะแล้วพอกลับมาถึงตอนนั้นเราก็ประเทศไทยก็พัฒนาจนกระทั่งมีเครื่องมือในการออมเงินในการลงทุน แบบค่อยๆทำทีละนิดได้สมัยผมตอนหนุ่มๆเนี่ยไม่รู้จะทำยังไง คุณต้องมีเงินก้อนใหญ่ ต้องมีเครดิตต้องมีอะไรถึงจะไปทำธุรกิจได้แต่ตอนนี้กลายเป็นว่า ประเทศไทยพัฒนาตลาดหุ้นมีตลาดหุ้นเนี่ยมีเงินก้อนเล็กๆก็ไปซื้อหุ้นได้จะซื้อกองทุนรวมก็เล็กๆก็ได้นะทุกเดือนอะไรต่างๆก็ค่อยสะสมได้ใช่ไหมมันก็เลยเป็นโชคดีเรา ที่เราเข้าใจเรื่องของการลงทุนเรื่องของตลาดหุ้นเรื่องของอะไรต่างๆอันนี้ก็สำคัญนะ คือเราก็ต้องหวังว่า ความหวังที่จะมีความมั่งคั่งทางการเงินเนี่ยมันจะสามารถ กลบความต้องการที่จะใช้จ่ายที่จะฟุ่มเฟือยอะไรต่างๆใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันก็ต้อง trade-off อะใช่ไหมไม่มีอะไรแบบ ถ้าอย่างนั้นคุณก็ต้องโชคดีเกิดไหมเพราะเพราะครอบครัวที่มีเงินเยอะๆใช่ไหม ในเมื่อคุณไม่โชคดีแบบนั้นเนี่ยคุณต้อง trade แลกเปลี่ยนนะว่าคุณจะเอายังไงถ้าคุณอยากจะใช้ชีวิตแบบ มีความฟุ่มความฟุ่มเฟือยในระดับหนึ่ง มีเพื่อนฝูงมีอะไรใช้จ่ายเงิน อะไรต่างๆ คุณก็ต้องยอมรับว่าความมั่งคั่งทางการเงินของคุณก็จะยังไม่มี นะทีนี้พอตอนที่คุณกำลังใช้จ่ายอะไรตรงนั้นเนี่ย มันก็มีความสุขอะแต่ชีวิตคุณอ่ะพอถึงจุดหนึ่งเนี่ย มันก็จะเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยมันความมั่งคั่งทางการเงินเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมาก นะมันจะทำให้ชีวิตคุณ คือความสุขหายไปเยอะเลยถ้าคุณยังไม่มีอิสรภาพทางการเงินอะไรอย่างเงี้ยนะก็ต้องแลกเปลี่ยนไป เอ่อ คือจริงๆที่อายุเท่าไหร่ ก็จริงๆพอมีเงินน่ะแหละ <laughs> นะพอเริ่มทำงานมีเงินน่ะนะตัวนั้นจะเป็นจุดคือเด็กๆเนี่ยผมกลับคิดว่า สอนไม่ได้หรอกเพราะว่าเขายังไม่เข้าใจนะ จนคุณเริ่มเป็นผู้ใหญ่ทำงานต้องรับผิดชอบตัวเองเมื่อไหร่เนี่ยตอนนี้เริ่มดี นะเริ่มดีเพราะมันจะพูดรู้เรื่องเลยว่าเฮ้ยเป็นยังไงยังไง ใช่ไหม แล้วก็ต้องเข้าใจตรงนี้ว่าไอ้ของบางอย่างเนี่ยคุณต้องดีไซน์ก่อน ถ้าคุณออกแบบไม่ดีนี่นะ มันจะมีปัญหาไงว่าคุณไม่สามารถจะควบคุมทางการเงินคุณได้การออกแบบก็อย่างที่ผมว่าเนี่ย คือต้องดูเลยว่าอ่ะคำนวณดูว่าเฮ้ยถ้าคุณทำงานที่นี่ พักที่นี่อะไรรายจ่ายจะเกิดยังไงอะไรต่างๆใช่ไหม ถ้าคุณซื้อบ้านรายจ่ายมันจะเป็นยังไง ซื้อรถยนต์อะไรต่างๆแล้วคุณมีสิทธิ์เลือกว่าคุณจะคุณจะทำไหมจะเอาไหมอะไรต่างๆคุณจะไปคิดว่า มันจำเป็นต้องมีบ้านจำเป็นต้องมีรถอะไรต่างๆ เพราะสมัยนี้คุณจะเช่าก็ได้แล้วอาจจะถูกกว่าด้วยซ้ำไป แล้วคุณไปค่อยซื้อบ้านทีหลังเหมือนอย่างผมเนี่ยผมบอกผมมีบ้านตัวเองเนี่ยตอนอายุห้าสิบกว่านะบ้านตัวเองจริงๆนะก่อนหน้านั้นไม่ใช่บ้านเราเป็นบ้านแม่ยายอะไรต่างๆใช่ไหม รถเองก็เหมือนกันรถก็แบบโอ้กว่าจะมีรถใหม่คันแรกนี่ก็อายุห้าสิบอะไรเงี้ย ซึ่งตอนนั้นเราจะมีกี่คันก็ได้จะมีรถกี่คันก็ได้แล้ว เราก็ไม่ไม่เดือดร้อนละแต่ว่าก่อนหน้านั้นนะเรารู้สึกว่า ถ้าถ้าถ้ามีพวกนี้ก่อนเนี่ยอนาคตเราจะไม่มีของใหม่ของดีกว่าใช่ไหมอืม การออมเงินเนี่ยอันนี้เป็น ตัวใหญ่ที่สุดตัวหนึ่งเลยนะว่าช่วงที่ยังยังไม่รวยยังไม่มีเงินมากเนี่ย จริงๆแล้ว ต้องพยายามออมเงินนะ เพราะเงินนี่จะเป็นเงินต้นที่เราจะไปลงทุนนะหาผลประโยชน์แล้วให้มันพอกพูนขึ้นไป ใช่ไหมเพราะฉะนั้นโดยปกติเนี่ยคน เริ่มมีรายได้ใหม่ๆเนี่ย จำเป็นมากที่จะต้องออม นะหาทางที่จะ ตัดรายจ่ายโดยเฉพาะรายจ่ายรายการใหญ่ๆเนี่ยจริงๆต้องต้องตัด นะถ้าอยากจะมีเงินออมเยอะๆซึ่งเงินตัวนี้จะเป็น ที่ผมเปรียบเทียบเหมือนกับว่าเป็น เขาเรียกว่าเงินต้นหรือตะเกียงดวงที่หนึ่งนะ ตะเกียงดวงที่หนึ่งเนี่ยที่จะเป็นจุดเริ่มต้นให้เกิดการออมเกิดการเรียกทบต้นใช่ไหม ถ้าไม่มีตัวนี้เนี่ยทุกอย่างก็จบนะ แต่สำหรับคนที่มีเงินต้นโดย ได้มาจากแหล่งอื่นเช่น มาจากมรดก ใช่ไหมมาจากอะไรต่างๆที่ ที่แบบไม่ต้องทำงานอันนี้ก็ต้องถือว่าโชคดีนะคุณอาจจะ ข้ามขั้นนี้ไปได้ไม่จำเป็นต้องไปออมอะไรมากมาย นะแต่ว่าคนประเภทนั้นก็ มีไม่เยอะหรอกนะคนส่วนใหญ่ก็ต้องอาศัยการออมเป็นหลัก นะแต่ว่าออมอย่างเดียวก็ไม่พอไง ก็ต้องไปเริ่มลงทุน วิธีการลงทุนนี่ ให้ได้ผลตอบแทนที่ดีอันนี้เรียกว่าเป็น ตะเกียงดวงที่สองนะ ที่จะทำให้สุขสว่างได้ก็ต้องหาการลงทุนที่ดีนะ นะแล้วก็ พยายาม ออมเยอะๆแล้วก็ไปลงทุนตลอดเวลาใช่ไหม ตลอดเวลา ก็แต่ว่า จริงๆถ้าไม่มีความสามารถในการวิเคราะห์หุ้นหรือ ลงทุนเก่ง ไม่ไม่เราลงทุนไม่เก่งอันนี้ก็ สามารถจะลงทุนกองทุนรวมได้นะกองทุนรวมอิงดัชนีอะไรต่างๆซึ่ง จากสถิติเนี่ยก็ปรากฏว่าเขาบอกว่า เป็นวิธีการลงทุนที่ได้ผลตอบแทนสูงที่สุดอันหนึ่งนะและความเสี่ยงก็ต่ำนะ พูดง่ายๆว่าคนทั่วไปเนี่ยที่ไม่ใช่มีความรู้เกี่ยวกับการลงทุนเยอะๆวิเคราะห์หุ้นเป็นอะไรต่างๆเนี่ย ส่วนใหญ่แล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ควรจะลงทุน ในกองทุนรวม อิงดัชนี นะแล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงการเสียภาษีอะไรต่างๆ จะมาเป็นการลงทุนที่จะทำให้ได้ผลตอบแทนที่มั่นคง แล้วก็โดยที่ความเสี่ยงต่ำ แล้วก็อยู่ได้นานนะ อะไรต่างๆเหล่านี้เพราะฉะนั้นนั่นก็คือกองทุนรวมนะแต่ว่าตอนนี้ก็ต้องเพิ่มนิดหนึ่งว่า ต้องหากองทุนรวม ในประเทศหรือว่าในตลาดที่ถูกต้องด้วย นะเพราะว่า ถ้าเราผิดที่เนี่ย ต่อให้ลงกองทุนรวม มันก็ไม่ได้กำไรเผลอๆจะขาดทุน จะมาเพราะนั้นก็ไม่ได้ ก็ต้องไปหาตลาดที่ถูกต้อง นะ ถ้าหาตลาดที่ถูกต้องไม่เป็นอีกอันนี้ก็อาจจะมีทางเลือกอีกเช่น ไปกองทุนโลกเลย นะมันก็มีเดี๋ยวนี้คือเครื่องมือมันเยอะพอที่เราจะใช้มัน นะโดยที่เราไม่ต้องเดือดร้อนมากแล้วก็จะไปหวังคาดหวังผลตอบแทน สูงๆแบบปีหนึ่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรต่างๆพวกนี้มัน มันไม่ยั่งยืนนะ อันนี้ก็เป็นตะเกียงดวงที่สองที่เราจะเร่ง ตะเกียงดวงสุดท้ายเนี่ยก็คือว่าเมื่อเราตั้งตั้งหลักถูกแล้วเก็บเงินออมทุกปี จำนวนหนึ่งแล้วก็เอาไปลงทุนที่ถูกต้องคือเช่นซื้อกองทุน นะในตลาดโลกในอะไรก็แล้วแต่ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าต้องลงทุนต่อเนื่อง เมื่อมีกำไรก็เอามาใช้อะไรต่างๆ ต้องคิดว่าการลงทุนแบบนี้เป็นการลงทุนเพื่อการเกษียณเลยนะ เมื่อคือไม่มีการถอนมาใช้ นะแล้วก็ปล่อยมันทบต้นไปเรื่อยๆได้ผลตอบแทนอะไรมาก็ตามจากการลงทุนก็กลับไปลงทุนต่อไม่มีการเอามาใช้นะ ก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนไปอาจจะตลอดชีวิตเลยนะบางคนถึงอายุหกสิบ จริงๆก็ยังไม่จำเป็นต้องเอามาใช้อะไรต่างๆนะเพราะว่า คือถ้ายังมีเงินออมมีอะไรต่างๆ ก็ใช้ได้ แต่ถ้าเราโชคดีเนี่ย ถึงวันที่เราอายุหกสิบนี่นะ ผลตอบแทนแต่ละปีมันเยอะมากจนกระทั่งเราสบายเลยใช่ไหมเราก็เกษียณอายุแล้วก็ใช้เงินตรงนี้ ซึ่งมันจะเป็นส่วนน้อย ไอ้กองทุนตรงนี้มันก็จะเติบโตต่อไปเรื่อยๆเราก็จะมีความสบายใจว่ายังไงเนี่ย เงินเราก็ไม่หมดก่อนที่เราจะตายอะไรก็ว่าไป ใช่ไหมชีวิตมันก็จะเป็นความสุขคือ มีตะเกียงสามดวงที่สว่างไสวเปิดพร้อมกันแล้วก็ ส่งผลให้ความมั่งคั่งเราเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น เราก็จะมีความสุขจากการเห็นมันโตขึ้นเรื่อยๆ เกิดความมั่นคงในชีวิต นะเพราะฉะนั้นก็อันนี้ก็เป็น กฎ การลงทุนเลยนะที่ถ้าทำได้แบบแบบเนี้ย ผมเชื่อว่าเราไม่เดือดร้อนหรอกเรื่องเงินนะ